เอาละตอนนี้เราก็อยู่ตรงนี้ใกล้ถึงเสาวับใหญ่แล้วฮะ ปึ๊บทีนี้เราเดินมาทางนี้ฮะจากตรงนี้ฮะถ้าเกิดเรายืนตรงเสาวาร์ปนะก็คือหันหน้าทางนี้ก็คือไปทางนี้เห็นไหมเราจะเดินไปทางนี้กันนะฮะนี่เห็นไหมเป็นภูเขาอย่างนี้เราเดินไปทางนี้กันครับ ใครเขาเดินปีนเขาให้เหนื่อยพวกคุณแม่งคือสมัยก่อนคุณก็ปีนเขาเหนื่อยกันชิบหายไปบวกดูคุณดูผมไม่เหนื่อยเลยคุณดูนะ คุณดูผมนะพวกคุณน่ะเหนื่อยไปเถอะผมอะเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรเหนื่อยๆเว้ยเพราะงั้นผมจะบินขึ้นไปในฐานะของคนที่แบบว่าไม่อยากเหนื่อยคุณดู
ついてこれるかな？
พวกคุณก็เหนื่อยกันไปเถอะผมจะบินขึ้นไปโดยที่ไม่ปีน ถ้าปีนแล้วมันเหนื่อยอะโอ้เหนื่อยอะตายโอ้ใครเขาปีนกัน <coughs> คนรุ่นใหม่ไม่ใส่ใจกับการปีนให้เหนื่อยยาก เห็นไหมครับแค่นี้เราก็ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะฮะอีกนิดนึงจะใกล้ถึงยอดละอีกนิดนึงนะครับขอ amber ซะหน่อยดิสอยสอยสอยป้าหนึ่งดอก ไป <coughs> เห็นไหมฮะ นี่ประหยัดเวลาในการปีนขึ้นเยอะนะฮะ ประหยัดเวลาในการปีนขึ้นเยอะเลยฮะ ใกล้ถึงแล้วเนี่ยอีกนิดเดียวจะถึงแล้ว เห็นไหมคนที่ stamina น้อยก็ขึ้นมาได้ฮะเห็นไหมพวกคุณไม่ต้องปีนให้เหนื่อยเหนื่อยยากอะไรมากมาย
試合をしよう。
งับงับงับไม่ต้องลิซ่าพวกคุณชอบเรียกลิซ่ากันใช่ไหมได้จัดให้ อยากได้ลิซ่าจัดให้นะ ปัง ปัง โอเคเก็บกล่อง
うわ、いいものばっかり。ついてこれるかな？
แป๊บ แป๊บ แมป
しゃ
แมปแมป
しゃ。
คุยทุกคนฮะสวัสดีครับโอ้เลิกประชันความเร็วได้แน่นอนโอ้มาจัดมาแข่งความเร็วเหรอ <coughs> จัดไปแข่งก็แข่งดีวะ
私はモンドの飛行チャンピオンなんだから。私はモンドの飛行チャンピオンなんだから。
อ๋อเป้าหมายคือตรงนี้ <coughs> โอ้มีกล่องช่างแม่งอีกรอบ ไป เราตั้งใจจะมาเปิดเสานะ แต่ก็แวะข้างทางฮะชอบแวะฮะเรามันสายแวะฮะ <coughs>
ビューン。
ไอเรามันก็สายแวะซะด้วยสิ แบบนี้ก็ว้าวุ่นเลยฮะ เราก็สายแวะซะด้วย <laughs> โอ้กล่องเพิ่มกล่องเพิ่มต่อ <coughs> ไอเราก็สายแวะซะด้วยสิแบบนี้ก็ว้าวุ่นเลย
私はモンドの飛行チャンピオンなんだから。
จะทันเวลาไหมเนี่ยเวลาเริ่มน้อยลงเรื่อยๆแล้ว อุ้ยเวลาไม่ทัน ทันบอกว่า เอ้ยทันเหรอเอ้ยทันด้วยเฮียเฮ้ยทัน <coughs> ทันด้วยเหรอ น่าจะได้แค่3กล่องมั้ง ได้แค่3กล่องแค่นั้นแหละ
偵察機師、目標発見。
ทันด้วยวะเมื่อกี้เนี่ยทันด้วยเหรอวะ <laughs> ทันด้วยเหรอวะ ทันด้วยเหรอวะ พอแล้วพอละ3กล่องก็เกินพอแล้ว <coughs> เมื่อกี้ทันด้วยแหละอ๋อเหรอ <laughs> เปิดเสาวาร์ปก่อน โอเคตอนนี้เราเปิดเสาวาร์ปใหญ่ได้แล้วนะฮะตรงนี้ มา โอเค เดี๋ยวเราจะไปอีกฝั่งหนึ่งคือตรงนี้นะฮะฝั่งนี้คือฝั่งเขาเซียนนะครับป่ะ เดี๋ยวเปิดไล่เปิดเสาวาร์ปทุกจุดนะครับเป็นเอาเน้นเสาวาร์ปใหญ่นะเน้นเสาวาร์ปใหญ่เสาวาร์ปเล็กเดี๋ยวค่อยว่ากัน เป้าหมายของเราคือทางนี้นะเพราะงั้นเราเดินไปตามเส้นทางฮะตรงนี้เดินตามเส้นทางไปเลยปื๊ดมา
試合をしよう。
<coughs> เดี๋ยวผมจะพาเปิดเสาวาร์ปใหญ่นะครับบางคนแบบว่าปีนไม่เป็นอะไรเงี้ยเขาสูงเห็นแล้วท้อแท้อะไรเงี้ยเดี๋ยวพาเปิด สำหรับคนเพิ่งหัดเล่นนะคนที่เล่นมานานแล้วก็เงียบไปซะ พวกเจ้าเล่นเก่งอยู่แล้วข้ารู้ เปิดกล่องเปิดกล่อง
この世界も私に答えているの。
วิ่งหนีวิ่งหนี ถ้าสู้แล้วเหนื่อย ถ้าสู้แล้วเดี๋ยวเหนื่อย วิ่งหนีดีกว่า
じゃ。
ตามผีน้อยไปฮะเราก็พาผีน้อยกลับบ้าน อย่าตามมาดิไม่เอาไม่ต้องตามมา โอ้นี่เขาเรียกว่าหนีเสือปะแมวชัดเลย
雨のような。はっと。はっ。
เล่นได้เมื่อกี้เราจะเก่งขนาดนี้ <coughs> แล้วก็ให้มิกิรีดีไปเรื่อยๆ
この世界も私に答えているの。
โอ้ดอกไม้เยอะดีนี่นะเก็บทุกอย่าง
ちょっとビリビリ。
おとなしくしやがれ。
試合をしよう。
นี่มา เป็นธาตุไฟเหรอ ธาตุไฟเหรอฮะ ธาตุไฟเหรอฮะธาตุไฟเหรอ ธาตุไฟแล้วไงฮะธาตุไฟแล้วไงเจอแอมเบอร์หน่อยไหม
偵察基地目標発見。
โอ้ตรงนี้ artifact นี่นะ ตรงนี้มีจุดเก็บ artifact mark ไว้ นี่ได้หินแร่ โอ้ทางข้างบนมันต้องไปบวกกับมอนเยอะเอาไงไปบวกไหมสักหน่อยแล้วกัน <coughs> สักหน่อยแล้วกันสักหน่อยแล้วกัน ขึ้นไปบวกเลยกูอะ เดี๋ยวต้องจัดการตัวข้างบนก่อน
逃がさないわよ。
こいつはどうだ。風邪ひくなよ。
ついてこれるかな？
しびれさせちゃうわよ。ちょっとビリビリさせないとね。はあ。はっ、ふっ、ちょっとビリビリさ、何？それ。
これ。
โอเคเคลียร์ เคลียร์เรียบร้อยละ เคลียร์หมู่บ้านเรียบร้อยละ โอ้10 นาที